ทุนอ่ะ มันจะมีอยู่ประมาณ3ถึง4อย่างที่ลงทุนแพงมาก หนึ่งด้านแรงงานครับสองเรื่อง ค่าน้ำมัน สามเรื่องของค่าปุ๋ยครับสี่เรื่องของค่ายาข้อเสียก็เลย เป็นหนี้หนักเลยช่วงนี้ ประมาณ34,900,000เลยทำให้มาตระหนัก ถึงเหตุที่เราจะต้องลดต้นทุนให้ได้มากที่สุดก็คือมันเล็งในเรื่องของปุ๋ยก่อน เพราะว่าเป็นสิ่งที่จับต้องแล้วก็ เราสามารถที่จะหาความรู้ได้ง่ายครับ ก็เลยได้เริ่มไปเรียนกับอาจารย์สองท่านครับอาจารย์อดิศรพงษ์ชมพูกับอาจารย์เสียนทองทองสวัสดิ์ เพราะว่าสองท่านเนี้ยถนัดการจัดการในพื้นที่เล็กเกิดประโยชน์สูงสุดแต่ผมก็ดึงในส่วนของที่เขาทำปุ๋ยเนี่ยออกมาทำเกี่ยวกับเกษตรแปลงใหญ่ เพื่อให้เกิดการลดต้นทุนมากที่สุดครับ